สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เปิดชีวิตแม่สีดากว่าจะผ่านไปได้แต่ละวันงานแทบไม่มีรายได้หดเชื่อว่าหลายคนคงยังจำกันได้สำหรับแม่สีดาพัวพิมลแม่ของอดีตพระเอกผู้ล่วงลับออฟอภิชาติพัวพิมลที่ได้จากไปอย่างไม่มีวันหวนกลับเมื่อ 15 ปีที่แล้ว โดยทางด้านแม่สีดานั้นเคยมีผลงานละครต่างๆ มากมายในอดีต แต่ต้องบอกเลยว่าปัจจุบันแม่สีดานั้นมีชีวิตค่อนข้างที่จะลำบาก เรียกได้ว่าพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยก็ว่าได้ หลังจากที่ต้องสูญเสียเสาหลักของครอบครัวอย่างออฟอภิชาติไป ซึ่งปัจจุบันชีวิตของแม่สีดานั้นก็ลำบาก มีเพียงทางด้านอดีตคนรักของลูกชายอย่างต่ายสายธารนิยมการคอยดูแลแม่สีดาตลอดเวลาที่ผ่านมา โดยทางด้านแม่สีดาเคยบอกว่าตอนนี้คิดถึงทั้งลูกสาวและลูกชาย เพราะออกมาอยู่เพียงลำพังตัวคนเดียว อาศัยห้องเช่าเล็กๆ แคบๆอยู่ ลูกสาวไปมีครอบครัวไม่เคยติดต่อมา ไม่ได้เจอหน้าลูกสาวมาหลายปี คิดถึงอยากเจอหน้าลูกสาวล่าสุดทางด้านแม่สีดาพัวพิมลได้ออกมาเปิดเผยเรื่องราวชีวิตล่าสุดผ่านทางรายการเคลียร์ให้จบทางช่อง 5 HD โดยทางด้านแม่สีดาพัวพิมลได้เผยว่าชีวิตในตอนนี้ก็ลำบากมากๆอยู่แล้ว ยิ่งพอมาเจอกับโควิด -19 ก็ทำให้กระทบไปหมด ทั้งงานทั้งอะไรก็ไม่มี จากที่รายได้น้อยอยู่แล้วยิ่งน้อยลงกว่าเดิม ซึ่งปัจจุบันก็กลับมารับงานอีกครั้งแล้ว และอาจจะได้เห็นในบทบาทของผู้จัดในเร็วๆนี้อีกด้วยท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ